จะเจออะไรมา อยากให้รู้ว่าตอนนี้ปลอดภัยแล้วนะคะ คืนนี้มิมอยากให้คุณได้ยินบางอย่าง ที่สำคัญมากๆ คุณเป็นคนน่ารักและสมควรถูกรัก เพราะคุณมีคุณค่าในตัวเองค่ะ ไม่ว่าที่ผ่านมาคุณจะเคยรู้สึกต้องการที่จะทำดีเพื่อใคร มิมอยากให้คุณหยุดความคิดเหล่านั้นไว้ แค่ตอนนี้ก่อนก็ได้ค่ะ มันจะค่อยๆดีขึ้น พยายามปล่อยใจ ไม่ต้องคิดมาก เพราะคุณเป็นตัวของตัวเอง เท่านี้ก็พอแล้วค่ะ คุณเก่งที่คุณเป็นตัวของตัวเอง และทำมันได้ดีขนาดนี้ ไม่ต้องแข่ง ไม่ต้องเปรียบเทียบกับใครนะคะ ถ้าเหนื่อยก็พักก่อน ไม่ต้องรีบนะคะ แค่อยากให้คุณผ่อนคลาย อยากให้ผ่อนคลายนะคะ มิมอยากให้คุณรู้สึกผ่อนคลาย ไม่ว่าจะเจออะไรมาเยอะแค่ไหน คุณจะแก้ปัญหาและทำมันออกมาได้ดีค่ะ นวดหน้าให้ดีไหมคะ มิมอยากให้คุณรู้สึกได้ว่า มิมเป็น safe zone ของคุณ เป็นพื้นที่ปลอดภัยเล็กๆ มิมอยากให้คุณเห็นคุณค่าในตัวเองนะคะ ไม่ว่าใครจะไม่เห็น ไม่เป็นไรเลยค่ะ อย่างน้อยมีมิมอยู่ตรงนี้ มิมเห็นคุณค่า เห็นความตั้งใจ ในสิ่งที่คุณทำมันค่ะ แต่สุดท้ายแล้วเนี่ย คุณก็ควรเห็นคุณค่าในตัวเอง คุณควรรักตัวเอง เพราะคุณคือคนที่มีคุณค่าและควรถูกรักค่ะ
Again.